โบสดเงินหลังแรกของโลกทุททกคนปมมมยยยยััาาัาาังงงงงพนนนนนนเตตลลลาาาทททททววววิิิุุุุุรรสสจจศ มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัจเามิพุทธังสรณสัจฉามิสังขังสรณนังกจามิยพุทธังะปิพุทธังสระนังัเมนี่ยฮะวัดศรีสุพรรณนะฮะเขาทำพิธีอยู่เราเลยต้องถ่ายแบบเงียบๆทุกคนแต่เรากำลังเดินเนี่ยฮะร้อยกว่าเมตรจากที่พักนะฮะเชียงใหม่เกตแคปซูลโฮสเทลทุกคน แล้วก็ตรงหน้าเนี่ยจะเป็นถนนวัวลายหน้าที่พักแคปซูลเนี่ยจะเป็นถนนวัวลายซึ่งเป็นถนนคนเดินทุกวันเสาร์คนจะแน่นๆ,ๆ,ๆ,ๆนๆเมื่อกี้ถามเขามาอีกทีนึงจากหน้าวัดะนะครับเขาบอกว่าเดินออกมาซอยตรงนี้เลยซอยหน้าวัดก็จะเห็นวัดหมื่นสาลซึ่งมีรูปปั้นวัวรูปปั้นวัวอนุสาวรีย์วัวนะฮะก็เลยทําให้ถนนเส้นตรงนี้เป็นชื่อว่าถนนวัวลายทุกคนนะครับอ่ะอันนี้ถนนวัวลายถ้าซ้ายไปก็ แคปซูลโฮสเทลแล้วไหนออ๋อเนี่ยวัดมื่นสารเห็นแล้วทุกคนใช่ไหมระวังรถนะฮะทุกคนวัดมื่นสารเราไปดูอนุสาวร์อ่านี่ไงบัวโถไ,ไ,ไม่ต้องเข้าวัดก็เจอแล้วทุกคนนี่ฮะวัดมื่นสารทางเข้านะฮะแต่มืดแล้วอะทุกคนจะเข้าไปไหมนี่ฮะ วัดหมื่นศาลประตูนะฮะแต่เราอาจจะยังไม่ต้องเข้านะวันหน้าเราต้องมาอีกแน่นอนเพราะเราจะรีบไปซื้อน้ําแข็งค่ะอันนี้อนุสาวรีย์รูปปั้นวัวนี่ฮะวัดหมื่นศารประวัติบ้านวัวลาสัญลักษณ์รูปปั้นวัวลายเนะนี่ยที่ทพิพิธภัณฑ์วัดหมื่นาลทุกคนมีประวัติด้วยนะเดี๋ยวก็อ่านเขาว่าไงนะฮะ วัวล,ลายวิลเลจออร์บานวัวล,ลายว่าสวันส์เดอคอมมูนิตี้ในแพนซิตี้วิชว่สมองไม่เห็นนะทุกคนโลเคเต็ดในเดอะเวสออฟเดอะซาราวินแม่น้ำโขงริเวอร์ินเมียนมาด t ซิ c ี t y ่ a s the home state o ท the Th ใหญ่ออฟวิ h เดอะเซ e ท์เ n นด์เวสต์เอนด์บอร n ดเออ e ์คอนเคเเชียงเดชียงอยทำไมเขาดีโอเล เชียงโดหรือเชียงดาวก็เขียนผิดเหรอฮะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก็บรรยายไทยมีภาษาไทยด้วยทุกคนนี่ฮะเขาบอกว่าหมู่บ้านวัวลายในปัจจุบันนี้เดิมเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีที่อยู่ในแขวงเมืองปันแถลบุูมแม่น้ำสารวินหรือแม่น้ำคงไม่ใช่แม่น้ำคงนะแม่น้ำคงอยู่ฝั่งตะวันตกเป็นรัฐที่ตั้งของไทยใหญ่ซึ่งมีเขตแดนทางทิศใต้ต,ตะวันตกออก ทิศตะวันออกอยู่ติดกับเขตอำเภอเชียงดาวแต่เ,เขาเมื่อกี้สะกดเป็นเชียงโดวนะฮะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ทิศเหนือติดอยู่กับรัฐเชียงตุงปัจจุบันก็คือที่มั่นของไทยใหญ่ซึ่งถูกทหารพรม่าขับไล่แตกกระจายเผาบ้านเรือนที่มั่นเดิมเสียหายวอดวายชาวไทยใหญ่จึงแตกกระจายหนีไปจู่กระทิยทางนะฮะส่วนมากอยู่ทางตตะวันตะเข็บตะวันเอ่อตะเข็บชายแดนไทยความเป็นมาหมู่บ้านวัวลายที่อพยพมาอยู่เชียงใหม่นี้ มีพระกุจยุทพงศาวดานโยนนกและตำนานราชวงศ์ปกรณ์เชียงใหม่ว่าในสมัยพระกาวิระใช้นโยบายเรียกว่าเก็บผักใส่ชาเก็บข้าใส่เมืองพระองค์ได้ส่งกองทัพออกไปตีเมืองต่างๆในรัฐไทยใหญ่ไทยยื้อสิบสองปันานแล้วตีได้แล้วก็กวาดต้อนเอาผู้คนมาไว้ที่เมืองเชียงใหม่เพื่อเป็นการเพิ่มกําลังของเมืองเชียงใหม่มากขึ้นบรรดาผู้เมืองต่างๆที่ถูกกวาดต้อนเข้ามาผู้คนมา ไว้ที่เชียงใหม่เช่นเมืองเลนเมืองวะเมืองขอนเมืองโกที่ตั้งอยู่อำเภอสันทรายเมืองรุอะไรประมาณนี้นะฮะอู้ยาวมากทุกคนยาวจริงๆอ่านไม่หมดค่ะอุ้ยอะไรเนี่ยชนเอาเป็นว่าเรากลับทุกคนครับน่หาททาเป็นเงินนะฮะเป็นหมู่บ้านสลักเงินเป็นแบบอ่อเป็นแหล่งหัตกรรมเครื่องเงินนะฮะบ้านบัวลาทุกคนได้เครื่องเงินแท้ ย่านชุมชนนี้เขาเรียกว่าชุมชนบัวลายถานนบัวลายนะฮะเดินกลับที่พคอ้อไปเอาน้ําแข็งก่อนทุกคนเอาน้ําแข็งก่อนแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาวันหลังจะได้ถ่ายแสงจะได้สวยกว่านี้นะครับฝากด้วยนะทุกคนเมืองไทยมีอะไรเที่ยวเยอะแยะเลยถึงแม้เขาจะไม่จ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนพี่เบิร์ตแต่ฉันก็ทํานะอ่าฉันไปทุกวัวลาย้วยละแหงทุกหัวเห็ดเหยียดย่านน้ำฮะ่อจะฝาก สิ่งดีๆมาให้คนดูบ้างไม่ดูบ้างนะฮะทุกคนสรุปก็คือว่าถนนเส้นเนี่ยถนนคนเดินทุกวันเสาร์เนี่ยจะยิ่งใหญ่มากนะฮะก็เป็นใกล้กับวัดศรีสุพรรณซึ่งเป็นวัดที่มีพระอุโบสถเงินแห่งแรกของโลกนะฮะแล้วก็เดินออกไปก็จะเจอประตูเชียงใหม่ที่เรากําลังมุ่งหน้าอยู่เนี่ยนะ,ะเป็นตลาดเย็นเชียงใหม่ตลาดเช้าเชียงใหม่แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีร้านนะฮะร้านพิแพลว ใช่ไหมฮะพิพแรวน้ำผ,าาผลไม้พิพแพลวสมูตี้อร่อยมากนะฮะถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปเจอประตูเชียงใหม่แล้วเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปสวนดอกได้สวนปรุงได้สวนดอกก็ไปทานกระเพรากระด้งนะฮะกระเพรากระด้งข้าวมันไก่พายับอ้ยอร่อยมากนะฮะแล้วก็ชานมไข่มุกร้านอาชาตรงเยื้องๆกับคณะทัน,าานตแพทย์มชสวนดอกนะฮะ,ะ,ะเดินกลับมาได้เลยนะฮะเป็นเส้นซิกแซก นะฮะเป็นอย่างนี้ฮทุกคนพอเดินตรงไปเลี้ยวอย่างนี้ใช่ไหมเลี้ยวแล้วก็ปึ๊บๆ๊อย่างนี้ฮะเป็นรูปตัวแซนะฮะทุกคนแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปท่าแพได้ทุกคนนะฮะตรงประตูเชียงใหม่เนี่ยเป็นประตูเมืองที่สร้างในสมัยพระเจ้านะฮะกาวิละใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะลืมแล้วฮะอืมต้องพูดบ่อยๆจะได้จำได้นี่ฮะเหลืองๆวงกลมเล็กๆนี่ยไหนะฮะอันนี้ก็คือ เชียงใหม่เกตแคปซูลโฮสเทลทุกคนถูกราคาไม่แพงนะฮะได้เพื่อนใหม่เยอะแยะมากมายเนี่ยฮะแคปซูลโฮสเทลทุกคนฉะนั้นใครที่วางแผนจะมาได้พักที่นี่แล้วก็ได้เห็นวัฒน,ธ,นธรรมถนนคนเดินขายของมากมายก,ก,ก็วางแผนกันใหม่ให้มาตรงกับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปเดินถนนคนเดินตรงวัดพระสิงห์วัดยจดีหลวงก็จะเป็นวันอาทิตย์นะฮะทุกคนนี่ฮะ ะะห้องพักจะมี2ด้านก็คือฝั่งผู้หญิงกับฝั่งผู้ชายนะฮะบนฝั่งผู้ชายก็อาจจะมีตุ๊ดกระเดก,กระถุมกระเทยก็ไม่เป็นไรฮะเขาไม่แยกกันไม่แบ่งแยกกันหากเท่าเทียมกันนะฮะอันนี้ก็เดินไปนะฮะเดีย๋ยวเราไปตลาดเอาน้าแข็งนะฮะทุกคนโอเคไหมเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเพราะว่าถึงจะมีอะไรเย็นเย็นอยู่แล้วนะฮะในแอร์ในไรแต่เวลาเรากินอะไรมันต้องมีก้อนน้ำแข็งนะติดนิสัยนะ เราฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับทุกคนเจอคคลิปหน้าทุ่งนี้นะฮะเรามุ่งหน้าลำปางแต่ทุกคนไปเมืองรถม้านะฮะเมืองฐานหินแม่เมาะเมืองรถมา้าแล้วก็น้ําตกแจ้ซ้อนประมาณอย่างนี้เลยน้ำตกแจ้ซ้อนต้องควรไปนะฮะกำลังหาทางไปอยู่มาเอื่อจจองโรงแรมไม่ได้เมืองไว้แล้วนะฮะสามคืนทุกคนแล้วก็ไปกินร้านอาหารริมแม่น้ําวังอ่าทุกคน รามาดูกันนะฮะจะมีอะไรมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะคลิปเก่าคลิปใหม่เราก็ทยอยลงให้หมดนะฮะทุกคนเพราะเมมเต็มบ้างลบบ้างมั่วมากตอนนี้โอเค